สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ นักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 16 แล้วนะครับ อยู่ในระหว่างวันที่ 14-18 กุมภาพันธ์ พศ 2565 เทอมที่ 2 นะครับ นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ตัวชี้วัดนะครับนักเรียนพพาน 4.1 ปปา 3/4 ตัวชี้วัดที่ 4 นะครับนักเรียน แสดงการแปรงฟันให้สะอาดอย่างถูกวิธีนะครับนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในสไลด์ที่ 2 กันต่อเลยครับ นะครับ เนื้อหาในสไลด์2นะครับ เรายังอยู่เนื้อหาเรื่องการดูแล ฟันของเรานะครับ นักเรียน การดูแลฟันของเราในนักเรียนฟันเนี่ย เป็นอวัยวะในช่องปากที่มีความสำคัญต่อเรามากเลยนะครับ นักเรียน เพราะฟันจะมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ที่เรากินเข้าไปนะครับ นอกจากนี้ฟันยังช่วยในการออกเสียงพูดนะครับ และสร้างเสริมบุคลิกให้กับเราด้วยนะครับ นี่คือฟันนะครับนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่ 3 กันต่อเลยครับนักเรียน สไลด์ที่ 3 นี้นะครับ เรามาดูโครงสร้างของฟันนักเรียนนะครับ ฟันแต่ละซี่ของเราเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆนะครับ ได้ดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนแล้วมาดู ชั้นเคลือบฟันกันก่อนเลยนะครับ ชั้นเคลือบฟันเนี่ยเป็นส่วนชั้นนอกสุดของตัวฟัน และเป็นส่วนที่แข็งที่สุด จะทำหน้าที่ป้องกันเนื้อฟันไม่ให้ได้รับอันตรายจากการบดเคี้ยวอาหารนะครับ นักเรียนนี่คือชั้นเคลือบฟันต่อไปมาดูชั้นเนื้อฟันบ้างนะครับ นักเรียนเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากชั้นเคลือบฟันนะครับ นักเรียน ต่อไปชั้นโพรงประสาทครับ เป็น ชั้นที่อยู่ในตัวฟันนะครับ มีหลอดเลือดนะครับ มีท่อน้ำเหลือง และมีเส้นประสาทไว้คอยรับความรู้สึก รับรู้ความเจ็บปวดนะครับ และรับความรู้สึกเสียวฟันนะครับ อันนี้คือชั้นโพรงประสาทนะครับ ต่อไปมาดูชั้นรากฟันบ้างนะครับ นักเรียน เป็นส่วนที่ต่อจากตัวฟันเข้ามาในเหงือกนะครับ ฝังติดแน่นกับกระดูกขากรรไกรโดยมีเหงือกเป็นเนื้อเยื่อสีชมพูหุ้มกระดูกขากรรไกรทำให้ดูสวยงามและคอยป้องกันขากรรไกรไว้นะครับ อันนี้คือ รากฟันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่ 4 กันต่อเลยครับ นักเรียน สไลด์ที่ 4 นะครับโรงเรียนเรามาดูข้อที่ 2 หน้าที่ของฟันนะครับ ฟันของคนเราจะประกอบไปด้วยฟันกราม ฟันกรามน้อย ฟันเขี้ยวนะครับ แล้วก็ฟันหน้าหรือฟันตัดนั่นเองนะครับ ซึ่งฟันแต่ละชนิดจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ ดังนี้นะครับเรามาดูฟันหน้าหรือฟันตัดกันเลยนะครับ จะใช้ฉีกหรือกัดอาหารนะครับ ต่อไปฟันเขี้ยวนะครับ ฟันเขี้ยวจะใช้ฉีกอาหารเหมือนกัน แล้วก็ดึงอาหารนะครับ ต่อไปเราดูฟันกรามน้อย หน้าที่ของฟันกรามน้อยจะใช้ขบอาหารให้แตกนะครับ ฟันกรามหน้าที่ของฟันกรามก็คือจะใช้บดอาหารให้ละเอียดนั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของฟันนะครับ ก็ฟันหน้าหรือฟันตัด ฟันเขี้ยว ฟันกรามน้อย แล้วก็ฟันกรามนะครับ นักเรียน ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่ 5 ครับ สไลด์ที่ 5 นี้เป็นการดูแลรักษาฟันนักเรียน การดูแลรักษาฟันนี่สำคัญมากนะครับ นักเรียน เรามาดูฟันของคนเรามีความสำคัญมาก ถ้าฟันผุก่อนหรือหลุดร่วงไป จะทำให้การบดเคี้ยวอาหารบกพร่องนะครับ ดังนั้นเราควรดูแลรักษาฟันให้แข็งแรงตลอดไป ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะครับ ตอนเช้าและก่อนนอน และแปรงฟันให้ถูกวิธี ฟันบนขยับปัดลง ฟันล่างขยับปัดขึ้น ด้านบดเคี้ยวขยับไปมานะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์เช่นคอลเกต ข้อที่ 3 กินอาหารที่มีแร่ธาตุและวิตามิน ซึ่งมีประโยชน์ต่อฟัน เช่นนม ข้อที่ 4 กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อการบริหารกรามและขัดฟัน เช่น ฝรั่ง หรือมันแก้ว ข้อที่ 5 เราควรไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพฟันทุกๆ 6 เดือนนะครับ อันนี้คือการดูแลรักษาฟันนะครับ นักเรียน ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่ 6 ครับ สไลด์ที่ 6 นี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องการดูแลฟันของเรา จะมีแบบฝึกหัดด้วยกันอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนอธิบายชั้นเคลือบฟันมาให้ถูกต้อง ข้อที่ 2 ให้นักเรียนอธิบายรากฟันมาให้ถูกต้องนะครับ นักเรียน อาจารย์เอกก็หวังว่านักเรียนทุกๆคนคงจะทำแบบฝึกหัดนะครับ ครบทุกคนนะครับและนะครับส่งมาในโฟลเดอร์นะครับในรายห้องของเรา เดี๋ยวอาจารย์เอกจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นนะครับ หรือจะส่งมาใน Google Classroom ก็ได้ แนบไฟล์ไว้ใน Google Classroom ก็ได้นะครับ นักเรียนในสัปดาห์นี้อาจารย์เอกก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย